วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเตรียมตัวสอบเข้าแพทย์นั่นเองค่ะ
ครับสำหรับในการสอบเข้านะครับทางมหาวิทยาลัยนะครับได้เปิดรับ3โรงพยาบาลด้วยกันครับ
ซึ่งในการเตรียมตัวของพี่นะคะ พี่ก็เริ่มรู้ตัวเองตั้งแต่ตอนม.ต้นเลยค่ะว่าเราอยากจะเรียนแพทย์จริงๆ
สวัสดีครับพี่โต้นะครับมาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์ชั้นปีที่1โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เฟรนนะคะ จากวิทยาลัยแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตปีที่1ค่ะ
วันนี้พี่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์การสอบเข้านะครับซึ่งที่จริงแล้วพี่ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าพี่เป็นเด็กซิ่วนะครับผมก็ต้องขอบคุณที่นี่นะครับแพทย์รังสิตที่ว่าเราเปิดรับความหลากหลายทางอายุเนาะซึ่งที่เนี่ยสามารถสมัครได้ตั้งแต่อายุตั้งแต่สอบเข้าตอนชั้นม.6 นะครับจนถึงอายุ 35 ปีเลยนะครับซึ่งในการสอบเข้าแพทยศาสตร์นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากในเวลาเดียวกันถ้าน้องๆมีความพยายามนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่พี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งมากแต่ว่า เราเนี่ยมีวินัยในการอ่านหนังสือแล้วก็มีความตั้งใจมากพอทำให้ เราสามารถสอบเข้ามาได้โดยที่ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับผม ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะครับว่าสามารถทำได้แน่นอน
วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเตรียมตัวสอบเข้าแพทย์นั่นเองค่ะ ซึ่งแพทย์ม.รังสิตของเรานะคะ จะมีรับทั้งหมด 3 รอบค่ะ รอบแรกก็คือรอบ portfolio นะคะ รอบที่ 2 จะเป็นรอบรับตรงม.รังสิตค่ะ และรอบที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นรอบกสพทนั่นเองค่ะ ซึ่งรอบแรกนะคะ เราก็จะมีการรับทั้งเด็กภาคปกติ และก็ทั้งภาคอินเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งในรอบที่ 2 นะคะ เราจะมีการรับทั้งหมด 2 รอบด้วยค่ะ รอบแรกนะคะ เราจะสอบในช่วงเดือนพฤศจิกายน และช่วงที่ 2 นะคะ เราจะสอบในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ โดยเราจะมีการสอบทั้งหมด 5 วิชานะคะ วิชาแรกก็จะเป็นวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีวะค่ะ แล้วก็จะมีการสอบวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ในรอบที่ 3 นะคะ รอบกสพท เราจะมีการสอบ TPAT 1 และก็การสอบ A-Level ค่ะ ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถใช้ 2 คะแนนนี้นะคะ มายื่นในการสอบเข้าได้ค่ะ ซึ่งน้องๆที่จบจากสายวิทย์แล้วก็สายศิลป์นะคะ รวมถึงปวช และปวส เนี่ยก็สามารถมาสมัครสอบได้เลยนะคะ โดยไม่กำหนดเกรดเฉลี่ยนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับในการสอบเข้านะครับทางมหาวิทยาลัยนะครับได้เปิดรับ3โรงพยาบาลด้วยกันครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยครับสามารถเลือกตามความถนัดและความชอบได้เลยครับอันดับแรกนะครับโรงพยาบาลราชวิถีนะครับจะเด่นทางด้านอายุรกรรมแม่และเด็กครับผมโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับอันดับ2จะเด่นทางด้านแพทย์กระดูกนะครับและอันดับ3โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับจะเด่นทางด้านแพทย์ฉุกเฉินและเวชศาสตร์ครอบครัวครับผมซึ่งพอน้องๆเลือกลำดับแล้วนะครับผมจะไม่สามารถเปลี่ยนโรงพยาบาลได้ในภายหลังนะครับเป็นการเลือกแล้วเลือกเลยนะครับและในเรื่องของทุนนะครับตอนนี้มหาวิทยาลัยจะมีการสนับสนุนเป็นเพียงการกู้ยืมนะครับ ซึ่งจะเป็นการกู้ยืมกองทุนกยศและกลอนะครับ 1 ปีจะสามารถกู้ยืมได้ทั้งหมด 200,000 บาท และสามารถกู้ยืมได้ตลอดการศึกษา ซึ่งการกู้ยืมนะครับสามารถกู้ยืมได้ทั้งหมด 6 ปีด้วยกันนะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,200,000 บาทนะครับ โอเคครับ และเมื่อน้องๆสอบเข้ามาได้แล้วนะครับผมในการเรียนปี 1 เนาะ ตอนนี้ปี 1 เป็นปีที่ว่างที่สุดแล้วนะครับ จะทำให้น้องๆเนี่ยพอเข้ามาสามารถรู้จักกับเพื่อนๆ ได้รู้จักกับสังคมใหม่ๆนะครับผมมีเวลาในการปรับตัวและละลายพฤติกรรม เพื่อที่จะไป สู้กับเนื้อหากันต่อในปีที่หนักกว่านี้นะครับผม แล้วก็ ในปีนี้นะครับผมก็จะมีการทำกิจกรรมร่วมกันมากมายนะครับ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมนะครับผมที่เรียกว่าไซลิงเกมนะครับ เป็นการรวมนักศึกษาแพทย์ทั่วประเทศนะครับผมมาแข่งกีฬากันนะครับ ซึ่งปีนี้จะจัดกันที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับผมบอกได้เลยว่าปีนี้เนี่ย ดุเดือดแล้วก็มีความครบเครื่องมากๆครับผมพี่ว่าถ้าน้องๆเข้ามาเนี่ยน้องๆจะได้รู้จักกับทั้งแพทย์รังสิตด้วยกันเอง แล้วก็แพทย์สถาบันอื่น ไม่ว่าจะเป็นแพทย์จุฬาหรือว่าแพทย์รามาศิริราชอะไรที่เรารู้จักกัน เราเป็นเพื่อนกับเขาได้หมดเลยนะครับผม
ซึ่งในการเตรียมตัวของพี่นะคะ พี่ก็เริ่มรู้ตัวเองตั้งแต่ตอนม.ต้นเลยค่ะว่าเราอยากจะเรียนแพทย์จริงๆ จากการที่เราเนี่ยไปเข้าค่ายหรือว่าไป Open House ของมหาวิทยาลัยนะคะ หรือว่าไปฝึกงานกับโรงพยาบาล แล้วก็ทำให้เราได้รู้เนี่ยว่าเราอยากจะเข้าเรียนแพทย์จริงๆ หลังจากนั้นนะคะ ตอนม.ปลายพี่ก็จะเริ่มติวเนื้อหาต่างๆ เก็บเนื้อหาม.ปลายให้ครบตั้งแต่ตอนม.5 เลยค่ะ ซึ่งตอนม.6 นะคะ เราก็สามารถทบทวนเนื้อหาทั้งหมดได้ภายในม.6 แล้วก็ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายเนี่ยเราจะเป็นการทวนโจทย์ทำโจทย์นั่นเองค่ะ น้องๆเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าการทำโจทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นในช่วง 3 เดือนสุดท้ายเราก็จะมีการทำโจทย์วิชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณอย่างคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ หรือเคมี แล้วก็ในช่วง 2 เดือนสุดท้ายเนี่ยพี่จะเก็บเป็นเนื้อหาที่เป็นท่องจำค่ะ เช่นชีวะ ภาษาไทย หรือว่าสังคมค่ะ ในช่วง1เดือนสุดท้ายนะคะ เป็นช่วงที่ใกล้กับการสอบมากๆ พี่ก็ขอแนะนำน้องๆว่าขอให้น้องๆเนี่ยหมั่นทำโจทย์ให้มากค่ะ ฝึกแบ่งเวลาในการทำข้อสอบต่างๆ อาจจะมีการจับเวลาทำข้อสอบจริง มีการคำนวณคะแนนว่าเราจะได้คะแนนในช่วงไหน แล้วก็ ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของการสอบเนี่ยพี่จะ ไม่อ่านเนื้อหาอะไรเลย พี่จะแบบว่าทำสมาธิอยู่กับตัวเอง เพื่อให้มีความพร้อมในการสอบมากยิ่งขึ้นค่ะ
และสุดท้ายนี้นะครับพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับผมทั้งที่กำลังเตรียมตัวสอบความถนัดแพทย์และน้องๆที่เตรียมตัวสอบในวิชาสามัญหรือว่า A-Level นะครับผมน้องๆอย่าลืมฝึกฝนทำข้อสอบและจับเวลากันด้วยนะครับผมหาข้อผิดพลาดของตัวเอง และตั้งใจตั้งมั่นนะครับผมพี่ๆเมด35ทุกคนนะครับผมรอเจอน้องๆและก็รอที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นะครับผมแล้วเจอกันนะครับแพทย์รังสิตรุ่นที่36